เปิดไมค์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เจริญธรรมสมิติครูแล้วก็ เพื่อนนักศึกษาทุกท่าน
คุณภาษาเหมือนกล้องจะเอียงอยู่ทางหนึ่งค่ะ ถ้าเดี๋ยวกลางๆนี่จะภาพจะชัดดีค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะโอ้พอดี พอดีมีมีบุ๊กมีบุ๊กค่ะก็เลยแต่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ก็รอก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอ่อ
ค่ะ
มี มีเรื่องสภาวะการล้างชอบชังอะค่ะ
รบกวนช่วยแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ
ต้องต้อง ขอโทษค่ะ ชื่อวสา ราญคำรัตน์ค่ะอยู่ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แล้วก็เป็นนักศึกษาวิชาราม ปีหนึ่งค่ะแล้วก็ เป็น นักศึกษาแพทย์แพทย์แผนไทยด้วยค่ะ ค่ะสิ่งที่อยากมาเล่าก็คือ ในช่วงที่เกี่ยวข้าวนะคะ มีสื่อแพทย์แพทย์ มีสื่อ สื่อของพวทนะคะมีท่านหนึ่งที่ทำให้เราเรา เราขัดใจในคำพูดของเขามากๆนะคะเราคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่พูด ปกติเราคิดว่าเขา เขา เอ่อ ดัดแปลงเสียงเขาหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเราเป็นคน เป็นคน ห้าวๆอย่างนี้อยู่แล้วมันก็เลยเป็นเป็นอะไรที่ขัดใจกับกับเสียงที่เขาเปล่งออกมาแล้วมันเหมือนกับเขาแต่งคำอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เราขัดใจ ก็ ก็มีความรู้สึกอยู่วันนั้นทั้งวันนะคะคือได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงเขาทีไรมันมันจะมันจะมันเหมือนกับ เกิด ปิ๊บที่เราอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดูเออ ซึ่งซึ่งเอ่อมันมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจเรามาตลอดก็คือเราเรารู้สึกว่าคือเราบอกตัวเองตลอดว่า เรามาในโลกเนี้ยเราไม่ต้องการมาหาคนรักหรือว่าเราไม่ต้องการมาหาคนที่เราชัง นะคะแต่สิ่งนี้มัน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 ก็เกิดขึ้นกับเรา เอ่อ วันแรกผ่านไปไอ้ความรู้สึกนี้ มันก็ยังอยู่ พอวันที่สองเอ่อท่านเนี้ยนะคะก็มาเป็น พิธีกรระหว่างที่อาจารย์ อาจารย์จะ จะจะบรรยายนะคะ เสร็จแล้วแต่วันที่สองเนี่ยอาการนั้นหายไปเลยอะค่ะซึ่งเราไม่รู้ตัวว่าเรา เราเราได้ล้างไปมันตอนตอนไหน ซึ่งต่อมาเราเราก็ฟังท่านเออมันมันมันก็เป็นปกติที่เราไม่ไม่ได้มีอาการอย่างนั้นเลย ค่ะแล้วก็อยากจะขอขมา ขอขมาที่มีความรู้สึกไม่ดีกับท่านนะคะซึ่ง ก็ไม่รู้จักชื่อของท่านเหมือนกัน นะคะก็ก็ก็ขอขมาด้วยละกันนะคะเพราะว่าอ่า มันมันเกิดความรู้สึกอย่างนั้นขึ้นมาโดยที่เรา เราก็ไม่รู้จักท่านแต่เพียงแต่จับสำเนียงของท่านจับเสียงของท่านมันเป็นอย่างนั้นก็เลยทำให้เกิดเกิดความ ขัดใจของเราเท่านั้นเองนะคะ ค่ะก็ขอขมาด้วยนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะที่จะส่งการบ้าน
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องในใจของเราเองนะคะ ที่จริงไม่ได้เกี่ยวกับท่านหรอกนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นวิบากของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ ที่ทำให้เราได้รู้สึกกับ กับเหตุการณ์นั้นแบบนั้นก็คือวิบากร้ายที่เขามาน่ะ แล้วทีนี้ เรา เราจะมีเหตุการณ์เทียบได้ ได้เยอะเลยนะคะ เรื่องนี้ ในคนคนเดียวกันที่ทำกิริยาอาการแบบนึง แต่หลายคนมองเนี่ย มันจะเห็นมุมที่ต่างกันนะคะความรู้สึกจะต่างกัน อย่างที่เคยยกตัวอย่างอยู่หลายครั้ง บางคนชอบบางคนชังเลยค่ะ คือตรงกันข้ามกันเลย แบบว่าเออ
ค่ะ
คน คนนี้รู้สึกชังเลยนะ แต่อีกคนนึงรู้สึกชอบเลยนะ กับคนที่เขาทำท่าทางเดียวกันนะ แต่นั่นน่ะมันคือตามวิบากของแต่ละท่าน มันเป็นวิบากดีร้ายของแต่ละท่านที่
ค่ะ
อ่า หรือว่าเป็น ถือว่าเป็นกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ของแต่ละท่านนะคะ แล้วทีนี้มันมาแสดงตัวจากลีลาของคนที่เขากำลังแสดงอยู่น่ะ
ค่ะ
แต่กิเลสของเรามันขึ้นมาของเราเองนั่นแหละ ดังนั้นน่ะ มันก็ปรับที่เราแหละ
ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับเขาหรอกนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเขา แต่ว่าเขาเป็นเหมือน เหมือน อ่า เหมือน อ่า วิบากของเราเนี่ยไป ไปยืมท่านให้แสดง สิ่งที่กระตุ้น กิเลสของเราหรือ อ่าอุปทานของเราที่มันนอนเนื่องอยู่มันขึ้นมา แต่ก็ดีที่เราจับได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ล้างเขา ก็ต้องขอบคุณท่านที่ เป็นผู้ที่กระตุ้นเป็นผัสสะให้กิเลสของเราที่นอนเนื่องอยู่เขาได้มาแสดงตัว เราก็จะได้
ค่ะ
ได้ชดใช้ได้ล้างเข้าไปด้วย ได้ชำระกิเลสตรงนั้นไป แล้วเราก็จะเจริญขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างนี้ดีเสมอนะคะ ค่ะอนุโมทนากับอวสาค่ะ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็จากเหตุการณ์นี้นะคะการล้างชอบล้างชังนี่มันง่ายมากเลยค่ะจากเหตุการณ์ที่ที่ที่ได้ได้ได้เจอ เหตุการณ์นี้มา หลังจากนั้นการล้างชอบล้างชังนี่ง่ายมากๆเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
มันได้
ค่ะ
เป็นค่ะ
พลังนะคะ ได้พลังกลับมาเนาะ
ค่ะ
เราล้างได้แล้วได้พลังกลับมาไปล้างตัวอื่นๆได้อย่างง่ายเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเฉิงเฉิงเฉิงอยาก วิเคราะห์เรื่องของมรรคของอาวสาค่ะ ก็คือจริงๆท่านท่านมีเรื่องของความตั้งใจ คือท่านทำเรื่องนี้พิจารณาเรื่องนี้มานานแล้วในเรื่องของว่าชีวิตนี้จะไม่ชอบไม่ชังใครเนี่ย คือท่านทำเรื่องนี้มานานพอพอเจอกิเลสปุ๊บ นะคะ พอเจอกิเลสว่าเอ้ยเราไม่ชอบลีลาที่เป็นรู้สึกเหมือนเสแสร้งแกล้งทำท่านอันนี้ท่านปรุงเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับพี่คนนั้นนะว่าเออเป็นลักษณะของผู้หญิงเนาะเราชอบแบบเข้มแข็งเข้มแข็ง อันนั้นคือพอท่านเจอความยึดมั่นถือมั่นตัวเนี้ยเราใช้สิ่งที่ท่านมีความเชี่ยวชาญก็คือเอาเรื่องชอบชังในเรื่องของที่ว่าเราจะไม่ชอบชอบใครไม่ชังใครมาเนี่ยมันคือท่านได้ฝึกมานานแล้วนะคะพอมาใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นอาวุธที่คมในการที่สามารถล้างได้เร็วนะคะคือคือเรามีตัวนี้อยู่เยอะแล้วค่ะเพราะนั้นบางท่านเนี่ยใช้แค่เนี้ยมันไม่ลงแต่ทำไมบางท่านลงเพราะว่ามันมีของที่ได้ฝึกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมค่ะว่าโอเคยุทธวิธีนี้เหมาะกับพี่เขาเพราะพี่เขาทำแบบนี้มานานแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คุณค่ะ
อาจจะทำชาตินี้ชาติอื่นไม่รู้แหละแต่แต่มันเลยทำให้พี่เขาชัดขึ้นยิ่งขึ้นว่าเอ้ยตอนนี้ล้างชอบล้างชังแบบนี้แล้วโอเคนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเชิญ